ศอกหนักๆนะเนี่ย
เต็มแล้วบอกเต็มแล้วจ้า
ศอกสิบคะแนนพี่พงศธร
โดดมา แปดคะแนน
โอ้ยโดดเปล่าอีกแปดคะแนน แหมศอกลูกเมื่อกี้ประทับใจมากสวยจริงๆ
เออแปดคะแนน เออผมจะนอนเข่าแกไม่ค่อยดีแล้วนะ อ้าวแปดคะแนน
โดดเปล่าอีกแปดคะแนนเบิ้ลไปเบิ้ลไป
อะไรวะ ขอด้วยทีขอด้วยทีขอด้วยทีขอทอนขอด้วยทีนะเอา ก็ไม่เอาแล้วนะเฮ้ย อามาวรวีสู้ไหม เออสมปองสู้ไหม ยี่สิบนาทีผ่านจ้า ยี่สิบนาทีผ่าน เอาเลยเจ็ดโจ้ ส่งผมซักตั้งไม้ทีหนึ่งวรวี ตั้งไม้ทีหนึ่งเอาเจ็ดโจ้ ผมซัก เออไอ้ทีหนึ่งเอาอันนั้น นี่ผมจะถอนไล่มาทีหนึ่ง โค้งหลังมา ไล่มาเข้าแล้วไล่เบอร์สองสิบสองคะแนน
ไล่สิบสองคะแนนพี่อนันต์พุ่มแจ่ม
เออไล่เบอร์สองสิบสองคะแนน
ใบที่สอง เหลือไหลอีกบันใบ
เออลูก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 ไหนเอ้าเฮ้ย
เก็บให้หมด
เออเอาละสมปองเรียบร้อยไม่เข้า เออทีนึงเอาอันนั้นเอายื้อขึ้นมาทีนึงเอาโค้งครับโค้งหลังมาเข้าโอ้โหไม่เข้าทีนึงเอาไหลวรวีมาลูกไหลวรวี
ไหลวรวีอีกสิบสองคะแนน
สองคะแนน อ่า
คะแนนสามสามสาม
มานะสวยสวยสวยโอ้โหสดนะเว้ย
ยี่สิบนาทีเศษ
เน่ดูก่อน ตามหมายทีนึงเอา โจตั้งมาหกตันหกหลังมาสิบห้าคะแนน
โค้งหลังของพี่ต่อยอีกสิบห้าคะแนนบวกไป
โอ้ สวย สวยครับสวยสวยสามร้อยห้าสิบครับโอ้เวลาสบายสบาย
สามห้าศูนย์
ขณะนี้ต้องถึงหกร้อยแล้วเนี่ยดูดูจากสถานการณ์แล้วแปดคะแนน พยากรณ์อากาศบอกว่าอีกอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นะครับเขาบอกว่าจะมีฝน ตกนะครับลูกไหลเบิร์ด
ไหล
วรวีที่สองคะแนน
วรวีอีกสิบสองคะแนนบวกไปบวกไปทำให้เยอะๆทำให้เยอะๆ
เออ ดูไป สามร้อยเจ็ดสิบเลย
สามเจ็ดศูนย์
สามร้อยเจ็ดสิบแล้ว เออเอาละเอาละโดดมาระวังระวังอันนั้นสองไม้ ผมกระท้อนมาไม้ตีไหลมา นั่นหัวสู้ ตั้งไม้ทีหนึ่งโจตั้งไม้ทีหนึ่งเอาหงสันเออจับลงเลย สามร้อยเจ็ดสิบคะแนนนะครับ ยังไม่เข้ายังไม่เข้าวรวีไม่ถึงมาที่สมปองสมปองตั้งขึ้นมาให้วรวีโจตั้งไปก่อนอีกทีหนึ่งหงสักงัดขึ้นมา หมดแรงหมดแรงโจหมดแรงใช่ไหมโจหมดแรงซะแล้ วยังยังอยู่ยังอยู่สมปองมาทีหนึ่งวรวีเฮ้ย สมปอง พงศักดิ์ พงศธร อันนันต์ โจ พงศักดิ์ หัวหัวเบอร์สามสิบคะแนน เออ วันนี้เป็นวันแรกวันนี้เป็นวันแรก เออเขาบอกว่าอย่าเครียดกับวันแรกวันแรกอะไรก็เกิดขึ้นได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ มาทีนี้เอาผมปองมา แปดคะแนน
มาป่าแปดคะแนนสมปอง
ผมปองแปดคะแนน
สามแปดแปด
เออ เอาเอาเอาเลยไหลวรวีไม่เข้าตั้งไว้ทีนึงเอาผมสั่งไง
ทำเยอะๆทำเยอะๆวันนี้งานวันแรกเอา
ไหลไม้ทีนึง หัวสู้ ตั้งยกขึ้นไปก่อนโอ้ มันโดนบ่วงมั้งมันโดนบ่วงซะก่อนเอาละดูพงศักดิ์หัว แน่ดูโอ้โห ยอดจริงๆแต่ตะกร้อขนาดนี้แม่นมากเลยนะแม่นมากแม่นห่วงทนแต่ห่วงอย่างเดียว
ไหลสิบสองคะแนนของพี่อนันต์พุ่มแจ่มไหลเต็มด้วยเต็มไปสองท่าแล้ว
ขึ้นไหลไปสองเมตร เต็มแล้วจ้าโอ้โห แว่นก็หลุดแทงหลุดเลยครับโอ้โหจ้าระวังระวัง เออ เอาของกำไรพวกนี้จะหลุด หัวไม้ทีหัวเบอร์ห้าสิบคะแนน หัวเบอร์ห้าสิบคะแนนจ้า
สี่หนึ่งศูนย์
สี่ร้อยสิบคะแนนแล้วจ้า สี่ร้อยสิบคะแนนแล้วนะจ้า โดดขึ้นมาอีกทีจ้าโค้งหลังมาอีกทีจ้าหัวชนสู้ วรวีกระโดดมา โดดตั้งเอาไว้ก่อนหงศักดิ์วางเอาไว้ก่อน ตั้งไหนทีนี้ หัวมาไม่เข้าตั้งไปตั้งตั้งตั้งมาวรวีมา ตีไม้ทีหนึ่ง ตั้งมา ตั้งมาตั้งมา ยี่สิบห้านาทีผ่านจ้า สี่ร้อยสิบคะแนนสี่ร้อยสิบจ้า
สี่ร้อยสิบคะแนนเหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบห้านาที
เอาเลยหงศักดิ์ตีไหลมาไม่เข้ากองโยกขึ้นมาหงศักดิ์ตีไหลไปทีนึงโยกงัดขึ้นมาก่อน หงศักดิ์หัวขึ้นมา ตั้งขึ้นมาพงศธร สมปองไม้ทีนึงวรวีพลังเวียงมาเออ วรไม้วรวีกับสมปองนี่ก็มีลูกเด็ดๆนะครับลูกเด็ดๆนะครับเออเอาเอาเอาฮึบขึ้นมา ตั้งไม้ทีนึงเอาสอบขึ้นมาทีนึงงัดขึ้นไปก่อน สอบขึ้นมาทีนึง อันนั้นชกขึ้นมาทีนึงหัวมาทีนึงเข้าแล้วโอ้โหอะไรวะ เริ่มดีกับเรื่องที่เอาไว้โอ้ไหลมาไม่เข้าหงสักไม้ทีนึงไม่ได้ตั้ง ทางตาไว้ ตั้งเอาไว้วอลวี หัวมาทีนึง หงหลังมาทีเบอร์วอลวีเอาทีสองสอง หงพัดวงมาไม่เข้าเอ้ยทีนึงหงสักเอาสมปอง หงสะท้อน สมปอง วอลวีหัวเบอร์วอลวีสิบคะแนน
ศีรษะสิบคะแนนวรวี
วอลวีวอลวี
คะแนนตอนนี้สี่สองศูนย์
เอาเลยเอา เลย มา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 เลยพงศธร
ยี่สิบหกนาที
อันนั้น เร็วเอา งงแย่ จอบขึ้นมาอีกทีนึงเอาเอาขึ้นมาอีกทีนึงหน้าเข้าหมายเลขห้าสามคะแนน เออดีร้อยมาเว้ยเออสบายสบายเวลาโอ้เต็มแล้ว จะไม่เจ็บนะครับจะไม่เจ็บไม่เจ็บ เออเอาเลยหัว ไม่เข้า ไม่เข้า โอ้เก้าไม่ทันนะผมสั่งเก้าไม่ทัน หัวมาทีนึงเบอร์ อ้าวหัวเราวีตั้งไปที่สมปองหัวเข้าไหมโอ้โหอะไรวะ เข้าไปข้าวนะ บ่วงสวยนะเนี่ย เออบ่วงวัดหนองแขมเป็นบ่วงที่เชี่ยวที่สุดนะครับ อ่า นักตะกร้อบอกมาเตะที่ไหนก็ไม่เท่าไหร่แล้ววัดหนองแขมนี่โอ้โหต้องแม่นจริงๆถึงจะเข้านะครับถ้าไม่แม่นนี่ยากมากทีเดียว นี่ทีหนึ่งเอาฮึบขึ้นมาอีกทีหนึ่งวรวีไหลมาสิบสองคะแนน ไหลวรวี
ไหลวรวี สิบสองคะแนนเต็ม
เต็ม พระรามวงวรวีเอาเลยพระรามเอาข้ามวง
คะแนนสี่แปดสาม
มา อีกทีหนึ่งอ้าวผมสะท้อนเอาอันนั้นเอา ผมสะท้อนเออ เออ เออเอาตั้งไม้ทีหนึ่งเอาตั้งมาตั้งมา ตั้งมา โอ้โห อะไรวะอะไรวะเอาเลยวรวีมาสมปองไปวรวีมาสมปองไป หัวเบอร์ หัวสมปองสิบคะแนน หัวสมปองหัวสมปองโอ้สมปองกับวรวีเขาคู่ขากันอยู่ คู่เอกคู่เอก เออเอาตั้งมาทีตั้งไม้ทีนึงไม่เข้าตั้งไม้ทีนึงเอาว วีหัว สมปองหัว พงศักดิ์ตั้งมาไว้ก่อนเลยวรวีข้ามบวกมือ สมปองหน้าเท้าไป หัวมาพงศักดิ์ สองมาอีกทีนึงนั่งอยู่โอ้ จะสามสิบแล้วจ้าจะสามสิบนาทีแล้วจ้า หัวมาอีกทีนึงวรวี
เวลาตอนนี้เหลืออีกสิบนาทีเศษ
โดดขึ้นมาสมปอง ตั้งขึ้นมาอีกอนันต์
สี่สี่แปด
วรวีงัดขึ้นมา สมปองมาหัวมาวรวีโดดขึ้นมาสมปองอันนั้นขึ้นเอาไว้ก่อนโดดตั้งขึ้นมาอีกทีนึงพงศักดิ์หัวขึ้นมาไม่เข้าตั้งขึ้นมาอีกทีนึงเอาไล่มาทีพงศักดิ์ไม่เข้าโดดสอกขึ้นมาอีกทีนึงไม่เข้าโผล่ขึ้นมาอีกทีวรวีไม่เข้าตั้งขึ้นมาสมปองหันหลังบวกมาโอ้โหยี่สิบคะแนน
โค้งหลังบ่วงมือยี่สิบคะแนนวรว
หลังบวกวีรวี
ครั้งที่หนึ่ง เอาให้เต็มเอาให้เต็ม้
ลูกที่หนึ่งผ่านไปแล ว โดดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
สามลูกอย่าเก็บไว้เรามาไกลเอาให้เต็ม
ตามมาเฮ้ย เข้า อันนั้นผ่านไปเราระวัง สามสิบนาทีผ่านสี่หกแปดเออสามสิบนาทีผ่านสี่หก
เหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบนาท
ตั้งมาอีกีทีนึงเอาตั้งตั้งมาดีดี
คะแนนตอนนี้ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนายหนวดทำได้
เอา ฮึบขึ้นมา
สี่หกแปด
โดดขึ้นมายังไม่เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าอ่า ปักตาเขาครั้งสุดท้าย
หน้าเท้าพี่พงศธรอีกสามคะแนนเก็บไปเก็บไป
ครั้งสุดท้ายแล้วเบอร์ห้า
ทำให้เยอะๆทำให้เยอะๆเราเตะวันแรก
สี่เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสมบัติ เออ โดดขึ้นมา เออโดดทำเบาขึ้นมาทีนึงเอา ข้ามบวกมือ โดดกลับมาอีกทีนึงหัวพงศักดิ์หัวพงศักดิ์สิบคะแนน
หัว พี่ต่อยสิบคะแนนพงศักดิ์เย็นสุขใจ
ได้สิบคะแนน เอาเต็มหัวเต็มแล้วพงศักดิ์เอ้ย
ข้างบ่วงสิบสองคะแนนพี่ต่อยพงศักดิ์เย็นสุขใจ
ข้ามบวกมือสิบสองคะแนน ข้ามบวกมือพงศักดิ์
เอาเบิ้ลอีก
เออ
เบิ้ลอีก
เออจะห้าร้อยหรือ
เบิ้ลอีกเบิ้ลอีก
จะห้าร้อยแล้วโอ้ยสิบสองคะแนน
โอ้โห ข้างบ่วงมืออีกสิบสองคะแนนพี่ต่อยพงศักดิ์เย็นสุขใจ
ข้ามบวกมือ โอ้ เอาไปไอ้โยกนี่โยกนี่พงศักดิ์
เอา
เอ้ย
เจ้า
ไอ้โยกนี่โยก ของหลังมาดีกว่าแจกไปทีนึงเอาไล่ไปทีนึงไม่เข้าโยกกลับไปทีนึงเอาหกหลังเอาไล่ไปทีนึงไม่เข้ากลับไปทีนึงเอาลึกไม่เข้าไล่ไปทีนึงไม่เข้า
ห้าร้อยแล้วคะแนนตอนนี้ห้าศูนย์ห้
ตั้งมาทีตั้งมาตั้งมาตั้งมา เฮ้ย
เหลือเวลาการแข่งขันอีกเก้านาที
เอาเอาสู้ สู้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 หกนะสู้ ไม่เข้าไม่เข้าเอา เอากลับไปเอากลับไปยังอยู่โอ้โห เออเอา หัวมาไม่เข้าโอ้โห หัวหัวไม่เข้าเลย เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เอาอันนั้นอันนั้น อันนั้นเอานะอันนั้น อันนั้นใจเย็นอันนั้นใจเย็น เออดูโจ้ทำนี่ ดูวรวีทำนี่ สมปองทำอย่างนี้วรวีวรวีเอานี้เอามาทีนึงโดดมา ตั้งไม้ทีนึงก็เฮ้ย หกสาม โจ้ โอ้โห ใจเย็นใจเย็น องหลังมาทีนึงไม่เข้าสู้มา วรวีมาทีมาที่สมปอง หลอมตัวไปออกไปนู่น เออ เอาเลยเอาเลย เออ ไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อยเรื่อย เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงเจ็ดนาทีแล้ว เหลืออีกไม่ถึงเจ็ดนาทีแล้ว เอาแล้ว
เอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอาเลยทำได้ทำห้าร้อยห้าคะแนนตอนนี้
ทำเยอะๆทำเยอะๆเราไม่มาเราไม่ได้มาเล่นๆเรามาเอาเข้ารอบเอา
ห้าร้อยห้า เออเอาเล ย
ห้าร้อยห้าคะแนนแล้ว
ตั้งไม้ทีนึงเอา ฮืบขึ้นมาทีนึงเอาฮืบขึ้นมาตั้งไม้ทีนึงเอา
หน้าเท้าตั้งเอาไว้ที่ต่อยตีไหล วรวีโดดเปล่าไป
ว่ายังไงกัน ว่ายังไงกัน
อ้าวเพียนานลุกขึ้นลุกขึ้นศอกศอก
เออ อย่าลืมนะครับก่อนจะกลับบ้านอย่าลืมเข้าน้ำแม่สำพันธ์แม่เรียบนะครับ
ตีศอกโอ้ยต่ำไปนิดเดียว
หอยทอดไหม
ตีศอกอีกที
หอยทอดเออในใจวันนี้ปีนี้ไม่เห็นหน้าในใจเลย
หน้าเท้าตั้งมา โค้งหลัง
ในใจไม่เอาหอยทอดมาเออเอา
อ่า
หัวไม้ทีวรวีสมปองกระโดด นะ โหงหลังมาทีนึงอันนั้น ตามขึ้นมาโอ้โห เกือบไปเกือบไปเกือบไป
ห้าศูนย์ห้า
เอาละเอาละโจเอา สองไม้ทีนึง
เอาหกร้อยก่อน
อันนั้นจะไปหา หงสะท้อนหงหลังมาโอ้โห
หลักหกเอาให้ขึ้นก่อนหลักหก
ตกใจ แต่ตกใจทำอะไรไม่ทันคุณอนันต์ทำไม่ทัน
เวลายังได้อยู่
เอาเลยเอาเลยทำได้ยังมีเวลา
เออ เอา
ยังมีเวลา
หน้าเท้าตั้งไว้ศีรษะเออ
ยังมีเวลา เอา
นี่ก็ศีรษะ
หน่อยเอาหน่อยเอาแข็งแรงนิดนึงแข็งแรงนิดลงมาแรงเอาแข็งแรง
ตีไหล
เอาเอาเลยเอา เลยบอลลูวี
โอ้ยลมอย่าเพิ่งมาลมได้โปรดเถอะอย่าเพิ่งมาลม
เป็นหนุ่มเป็นแน่นบอล วี เป็นหนุ่มเป็นแน่น
เอ
บอล้วี
ยโดดเปล่า
ผมปอง
อ้าว
เออ
แข็งใจหน่อย
โอ้ลมแรงวันนี้ลมแรง
ลมมาอีกแล้วบวงแกว่งเลย
ลมแรงจริงๆครับทางเดือนสามนี่ลมแรง ทุกปีนะครับ
โอ้โหจะเล็งยังไงเนี่ย
วันที่ยี่สิบสี่วันมาฆบูชานะครับ
อ้าว
วันที่ยี่สิบสี่
อ้าว
เอา ตั้งใจหน่อยตั้งใจหน่อยห้าร้อยห้าคะแนนแล้ว ห้าร้อยห้าคะแนน เออเอามาเลยอันนั้นทำหน่อยอันนั้นทำหน่อย
เอาเอา ห้าร้อยห้าคะแนน
เอออันนั้นทำหน่อยเฮ้
เอ
ย้
ยอะไรเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่เอ้า เอามาผมกลับมา
อย่าเพิ่งทอดอย่าเพิ่งทอด
โดดไปทีนึง
เอ้ย มันมีลมถ้าลมมัน
อันนั้นตั้งเอาไว้
ไม่อุปสรรคแล้วเนี่ย
เอาขึ้นมา
บ่วงแกว่งๆลูกนี้ตีเข่าก็ไม่เข่าอีก
โอ้โห ตีตามไปทีนึงไม่เข้าตามมาโดขึ้นมาผมสั่งนั้นขึ้นมาทีนึงโยกไปทีนึงเอาผมสั่งพันล้านมา ตั้งไม้ทีนึงเอา ตั้งเอา ตั้งมาไหม ลามบวกมาติดไปอีก คณะนี้เป็นคณะที่สองนะครับทุกวันนะครับทุกวันจนถึงวันที่สามนะครับ วันที่ สองก็ชิงชนะเลิศวันที่สามก็ชิงชนะเลิศ นะครับ ทีไรขึ้นมาทีนึงไม่เข้าโค้งหลังมาทีนึงเออมามาโอ้โหเกือบไปเกือบไป เออ โค้งหลังมาสวย หลังไม้ทีนึงดีโอ้โหลมแรงลมแรงพอดี ลมแรงพอดี เออ เอาเลยเอาเลยสมปอง เออสามสิบห้านาทีผ่านแล้วนะจ๊ะ เออเหลือไม่ถึงสามสิบห้านะจ๊ะ เหลือไม่ถึงสามสิบห้าแล้วนะจ๊ะ
ห้าศูนย์ห้า เหลือเวลาอีก
เอาไปทีนึงจ้า
สี่สี่นาทีเศษ
เอามาอีกร้อยนึง สิบลูกได้ไหมสิบลูกได้ไหมเอาเอาเลยเอาหน่อยสิบลูกได้ไหม
ทอดนานแล้วนะจ๊ะทอดนานแล้วนะจ๊ะ
สิบลูกได้ไหม โอ้โหก็อย่างเดียวเว้ย เออก็อย่างเดียวเว้ยเอาลุกขึ้นมา
เตี๋ยวเนื้อในหนวด โอ้
ลูกแรกลูกแรกเบอร์สามคงละ
หน้าเท้าสามคะแนนเปลี่ยนแต้มไปก่อน
เออ สามคะแนนสามคะแนนก็ยังดีเอาผมหลังไม้ทีนึงไม่เข้าตั้งไม้ทีนึงเอาเออหกร้อยไปก่อนเลยหกร้อยไปก่อน หกร้อยไปก่อ
หน้าเท้าตั้งเอาไว้โค้งหลังไม่ถึง
น เอาตั้งไม้ทีนึงเอา
วรว
ฮึบข้ามบวกีมือมาลุย
ขึ้นมาบวกมือ
โดดขึ้นมาผมป้องตั้งไม้ทีนึง เอา
หน้าเท้าพี่อนันต์ตั้งไว้
ผมป้องมา เออมาแล้วคณะสุด้ท้ายคณะสุดท้ายมาแล้วจ้านนทบุรี
โอ ย ยังไม่ถึงโค้งหลังบ่วงติดอีกเอาเอาลุกขึ้นนี่แหละเล็งดีๆเล็งดีๆเอ้ย
นนทบุรีมาแล้วจ้า เออ เน่ อยู่ที่สำลีครับเหมือนเดิมนะครับที่สำลีเหมือนเดิม
โค้งหลังพี่ต่อย
ในเอมากกว่าเดิม ในเอมากกว่าเดิม เออเอาเอาเอาเลยเอาเลยเอาเอา
อ้าว อ้าว
น้ำอยู่ในถังแช่นะครับน้ำอยู่ในถังแช่นักกีฬานะครับ เออเอามา
เออ
ขึ้นมาอีกทีนึงเอาเลยหมดลุย
เข้า ห้าศูนย์แปด
ว่ามันยังไงกันแน่ เออเหลือไม่ถึงสองนาทีแล้วจ้า เหลือไม่ถึงสองนาทีแล้วนะจ้า
ใกล้จะหมดแล้วนะ
เอออะไรวะ
นาทีเศษๆแล้วนะ
ก๋วยเตี๋ยวได้หนวดไหม ก๋วยเตี๋ยวได้หนวดไหม เออเอาหน่อยเอาหน่อ
ช็อตไปดื้อๆเลยเหรอเนี่ยว้าวโค้งหลังอีกสิบห้าคะแนนของพี่ต่อยพงศักดิ์เย็นสุขใจ
ย
มุมมองไม้ไทยเก่า
ข้างเปล่านะครับหกคะแนน เออ
ขอขออภัยครับลูกเมื่อกี้ข้างเปล่าโค้งหลังเต็มไปแล้ว
เอา กำลังจะไล่รอบแล้วจ้า ข้ามวงมือ
ข้างบงมือสิบสองคะแนนของพี่ต่อย
เบอร์สามสิบสองคะแนนจ้า
พงศักดิ์เย็นสุขใจ
เออโอเคไล่รอบแล้วครับไล่รอบแล้ว
ห้าสองหกไล่รอบแล้วจ้า
เต็มเออข้ามวงมือหมายเลขสามเต็มแล้วจ้า เออ อ้าว หมดแรงหมดแรง ใกล้ใกล้แล้วใกล้แล้วจ้าใกล้แล้วจ้าของหลังสิบห้าคะแนน ของหลังสิบห้าคะแนนจ้า เออให้บ้านทำไมเออสามสิบวินาทีสามสิบสามสิบวิเอ้า
สามสิบวิ
ฮึบ ขึ้นมา สวยงามสวยงามสวยงาม
จะได้ไหม
ฮึบขึ้นมา
โอ้โห
ยี่สิบคะแนน
โค้งหลังบ่วงวรวียี่สิบคะแนน
ยี่สิบคะแนนเอาลูกหนึ่งลูกหนึ่งเอาเต็มโอ้ยเอาเต็ม
ครั้งที่สอง
ลูกหนึ่ง
อีกลูกหนึ่งเอาให้เต็ม
เออสิบห้าวิสิบห้าวิเฮ้
เอา
ย
ยังมีเวลาอยู่เอาเอาให้ได้เอ
เฮ้ยเฮ้ยเอา เฮ้ ยไม่โดนเลยเอา
้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ
หมดเวลา หมดเวลา
สำหรับทีมก๋วยเตี๋ยวเนื้อในหนวดทำคะแนนได้ห้าหกหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณแฟนๆตะกร้อลอดบวก
ครับคณะที่สองก็ผ่านไปนะครับ
เอฟซี
โอ้ความสนุกสนานของตะกร้อ
ด้วยครับที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ก็ได้ จากผู้สนับสนุน